บ้านสวนกัญญาวีสวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องไปบ้านสวนเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปเตรียมความพร้อม เพราะว่าสิออกพรรษาแล้วจ้ะพี่น้อง ออกพรรษานี่เฮาว่าเฮาสิขึ้นบ้านใหม่ไว้จ้ะ สิขึ้นไว้ก่อนเนาะจ้า ก็บ่ทันได้เรียบร้อยดอกค่ะพี่น้อง ช่างบ่ทันได้โทรมาว่าจั่งใดอยู่ค่ะ ที่เพิ่นป่วยเนาะจ้ะพี่น้อง บ้านสวนเฮาก็บ่ได้อิหยังเพิ่มเติมเลย มื้อนี้เฮาสิไปตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนเนาะจ้ะ ว่าเฮาต้องเตรียมพร้อมอิหยังแหน่ เดี๋ยวเฮาสิพากันไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
ข้าวอะไรนะ
ข้าวตอก ตัดหญ้าออกจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ กะเรื่องบ้านก็บ่ทันได้อัปเดตอิหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ยังเหมือนเดิมจ้ะ เพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมคือเก่า แต่ว่ากะฮกแฮงค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้มาก็เป็นเดือนเลยจ้ะ เป็นเดือน 2 เดือนพู้นละ หลังจากที่เฮาบ่ได้มาหญ้าขึ้นอย่างคักเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาก็ได้ทำการให้พ่อบ้านเพิ่นตัดออกเนาะจ้ะ อันนี้บ่ทันได้แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาว่าสิตัดแค่ส่วนข้างหน้าก่อนจ้ะ ตัดแค่ส่วนข้างหน้า ข้างหลังคือสิบ่ทันได้ตัดค่ะพี่น้อง เพราะมันก็สิค่ำก่อนเนาะ สิค่ำทางเฮาเมือนำ เฮาก็เลยต้องตัดเอาแค่ส่วนข้างหน้าก่อนจ้ะ นี่ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ยังคือเก่าอยู่ เวลาว่ารอสิ้นเดือนพุ้นละค่ะ นี่ค่ะ ฮกแฮงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เหล็กส่วนที่เหลือเนาะจ้ะ เฮาก็สิเอาไว้ถ้าใช้อีกหลายๆงาน บ่ทันได้แล้วเด้อจ้ะ ไม้ตัวนี้ก็ปลวกกินค่ะพี่น้อง เลยได้เอามาสั้นไว้เนาะ ปลวกค่ะพี่น้อง ปลวก ปลวก นี่ค่ะ ผักกระโดนไปอีกแล้วได้จ้ะต้นหนึ่ง ผักกระโดน พ่อบ้านทำการตัดอีกแล้ว เพราะเพิ่นแนมบ่เห็นเนาะจ้ะ บ่ได้เอาไม้มาสักไว้เพิ่น แล้วก็ต้นหัวสิงไคจ้ะพี่น้อง ที่เฮาปลูกไว้หม่องนี้เนาะ หัวสิงไคที่ปลูกไว้หม่องนี่ เพิ่นทำการตัดออกแล้ว เพิ่นแนมบ่เห็นค่ะพี่น้อง ก็เหลืออยู่สองเหง้า นั่นอีกเหง้าหนึ่งก็ตัด เหลืออยู่เหง้าเดียวค่ะ จากที่ปลูกไว้สามเหง้าเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็เลยได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ ส่วนข้างหลังนี่เฮาบ่ทันได้ตัดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก่อนจั่งสิมาตัดจ้ะ อาทิตย์นี้มื้อนี้งานหลายแฮงค่ะ เฮาเลยสิตัดเอาส่วนข้างหลังก่อนเนาะ นี่ค่ะ ข้าวก็งามงามพี่น้อง ข้าวก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วจ้ะ อีกเดือนสองเดือนก็เกี่ยวได้แล้วนี่ เริ่มเหลืองแล้วจ้ะพี่น้อง ข้าวงามคักจ้ะ ข้าวเพิ่นดอก บ่แม่นข้าวเจ้าของ <laughs> ข้าวงามหลายจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเถียงนาที่เฮาเคยได้มานั่งเซานั่ง อันนี้เนาะ ตั้งแต่กี้เนาะ ตั้งแต่เฮาบ่ทันได้มีเถียง เฮาได้มาอาศัยเถียงของเพื่อนบ้านเฮา นี่จ้ะ เพิ่นปลูกต้นยางเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสวนข้างหน้า มื้อนี้แดดฮ้อนคักค่ะพี่น้อง นี่อันนี้ อุ้ย เบิ่งแหน่ไม้เฮา ไม้เฮาส่วนที่เหลือเนาะจ้ะ แนมคักๆ สิเห็นเป็นกองไม้ ต้นขนุนเฮาก็สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงาม แต่ว่าเครือไม้เครือหยังก็ขึ้น นี่ต้นตะกบเฮา ใหญ่เร็วแฮง นี่ค่ะ ต้นตะกบ เฮาไปเบิ่งต้นบักม่วงค่ะ ต้นบักม่วง เขียวเสวยเนาะจ้ะพี่น้อง เขียวเสวย อันนี้ก็เขียวเสวยค่ะ ต้นบักยมค่ะ ต้นบักยม คนนิยมชมชอบค่ะ ก็ปลูกไว้สองฝั่งเนาะจ้ะพี่น้อง สองฝั่ง อันทางนี้สิเป็นประตูน้อย ประตูเฮือนเนาะจ้ะ ประตูน้อย มานี่ก็สิเป็นประตูใหญ่ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นบักยมคือกันจ้ะ ปลูกไว้สองฝั่งค่ะพี่น้อง คนนิยมชมชอบค่ะ ไปไสมาไสมีคนฮักคนเมตตา อันนี้จักเป็นตาหลอดบ่หลอด บางทีละคูโคโคละใบมัน อันนี้ตะลิงปิงค่ะพี่น้อง ตะลิงปิงนะคะ อุ้ย ตายแล้วต้นอันนี้ข่อย ต้นบักไข่ค่ะ ตายแล้วพี่น้อง บ่รอดซ้ำ โอ้ย เสียดายค่ะ นี่ต้นบักไข่ เป็นหยังบุล่ะคือตาย โอ้ยเนาะ เสียดายคักค่ะพี่น้อง นี่คือผลของการที่เฮาบ่ได้มาเบิ่ง เฮาบ่ได้มาเบิ่งเป็นเดือนเลย มันเสียดายคัก ต้นดอกคูณเฮาปลูกไว้นี่ก็คือสิตายแล้วล่ะค่ะพี่น้อง บ่เห็นละ ตายแล้วล่ะ นี่ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ สิ้นเดือนนี่ล่ะ เดี๋ยวเฮากะสิเดี๋ยวมาอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ